ตกลงพี่คิดยังไงกับพี่จ๊ะจ๋า
ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยฮะอยู่ๆมันถามพี่แบบนี้
ออมไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ ออมก็แค่อยากรู้ เอาเป็นว่าพี่สองคนตอบคำถามออมมาก่อน ว่าพี่สองคนคิดยังไงกับพี่จ๊ะจ๋า ออมสัญญาว่าออมจะไม่บอกพี่จ๊ะจ๋า
จะว่าชอบพี่ก็ชอบนะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าเขาเป็นคนนิสัยดี น่ารัก อยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกสบายใจ
แล้วพี่ปันล่ะคะ
พี่ก็ว่าพี่จ๊ะจ๋าเขาเป็นผู้หญิงที่เอาใจใส่คนดีนะ ดูอย่างวันนี้สิ ขนาดเขาโกรธพี่ที่แบบไปหาเรื่องเพื่อนเขานะ เขายังอุตส่าห์เป็นห่วงพวกพี่ขับรถมาส่งถึงที่บ้านเลย ผู้หญิงแบบนี้แหละแม่ของลูกพี่เลย
อ้าว พี่สองคนก็ชอบพี่จ๊ะจ๋าขนาดนี้ แล้วทำไมไม่มีใครจีบพี่จ๊ะจ๋าล่ะคะ
พี่กลัวน่ะ คือพี่รู้สึกว่าพี่กับพี่จ๊ะจ๋าเนี่ยเป็นเพื่อนกันแบบนี้ดีอยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งพี่เป็นแฟนกับจ๊ะจ๋า ก็กลัวว่า ความรู้สึกมันจะไม่ดีเหมือนตอนเนี้ย
แสดงว่าพี่สองคนจะไม่มีใครจีบพี่จ๊ะจ๋า แปลว่าพี่จ๊ะจ๋าก็มีคนอื่นได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อ้าวทำไมพวกพี่ทำเงี้ย
เดี๋ยวออมโตขึ้นก็รู้เองอะนะว่าความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่อะมันซับซ้อนกว่าที่ออมคิด
พูดง่ายๆก็คือกั๊กใช่ไหมคะ
จะเรียกว่ากั๊กก็ไม่ถูกนะ เอาเป็นว่าพี่ชอบพี่จ๊ะจ๋าและจะไม่ยอมให้ใครมาจีบพี่จ๊ะจ๋า
แต่พี่คิดไม่เหมือนไอ้ปันนะ พี่จะไม่ยอมให้ใครมาจีบจ๊ะจ๋าเพราะว่าพี่ชอบจ๊ะจ๋า
มันก็คือกั๊กนั่นแหละค่ะ โอ๊ยคุยกับพวกพี่แล้วปวดหัว ไปดู MV พี่นาวินดีกว่า
ไอ้ปัน นอกจากฉันจะไม่ยอมไอ้ออฟแล้ว ฉันก็จะไม่ยอมแกด้วยไอ้กาคาบฐาน
ฉันก็ไม่ยอมแกเหมือนกันไอ้กระหัง ดังสุภาษิตที่ว่า ขิงก็ลา
ไปก่อนนะ
คิดได้ไงวะ สอนเด็กได้ดีจริงๆสมแล้วที่เป็นว่าที่แม่ของลูกฉันในอนาคต แกว่าไหมวะ
อืม